Friede Springer เนี่ยเขาเป็นเจ้าของนะฮะบริษัทซึ่งมีชื่อว่า Springer Springer เนี่ยเป็นบริษัทซึ่งเป็นเจ้าของสื่อสารมวลชนเยอะแยะมากมายในยุโรปและก็ในสหรัฐท่านผู้ชมอาจจะรู้จักหนังสือพิมพ์เยอรมันยี่ห้อนี้ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ซึ่งคนเยอรมันชอบอ่านเพราะว่ามันชอบนำเสนอข่าวสารซึ่งเขาเรียกว่า sensational อื้อฉาวอะไรซึ่งอื้อฉาวเนี่ยนะฮะของอังกฤษเนี่ยหนังสือพิมพ์อันดับที่1คือ Daily Mail ของเยอรมันอะไรซึ่งอื้อฉาวแต่อื้อฉาวแต่เรื่องจริงนะคือ BILD หรือ Bild คนไทยชอบแอบอ่าน Bild เยอะนะฮะแล้ว Bild บางครั้งก็ถูกแบนในไทยแต่ว่า Bild เนี่ยเจ้าของเนี่ยคือบริษัทซึ่งมีชื่อว่า Springer ส่วนเจ้าของบริษัทซึ่งมีชื่อว่า Springer คือ Friede Springer Family Own นะฮะก็แน่นอนเพราะว่า Friede Springer เนี่ยนะฮะนี่คือผู้หญิงคนนี้ คราวนี้คุณก็นั่งคิดว่าโอ้เป็นสุดยอดเจ้าของหนังสือพิมพ์เป็นสุภาพสตรีเป็นหญิงเหล็กคือเธอเป็นเจ้าของเพราะว่าสามีเธอตายนะฮะ เธอได้บริษัทซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์เยอรมัน Bild เนี่ยมาจากสามีของเธอที่น่าสนใจคืออย่างนี้ในรอบนี้เขา split operation เขา split operation คือคล้ายๆเขาแบ่งส่วนที่ไม่ใช่ส่วนสื่อสารมวลชนส่วนข่าวเนี่ย ไปที่อีกบริษัทหนึ่งซึ่งจะเป็นธุรกิจซึ่งอยู่ในเครือของอภิมหาเศรษฐีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าข่าวนี้เขาแค่รายงาน ให้คนเยอรมันรู้เกี่ยวกับอภิมหาเศรษฐีเจ้าแม่เจ้าพ่อสื่อซึ่งคนอเมริกันรู้จักอยู่แล้วนะฮะเจ้าของ Bild แต่ว่าที่เขารายงานให้เราเข้าใจก็คือว่า จะมีอีกบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทของสหรัฐ ซึ่งเป็น private equity firm ทรงอิทธิพลและมีชื่อเสียงนั่นก็คือ KKR KKR ดังมากอยู่มานานแล้ว KKR และ CPP เนี่ยซึ่งเป็นกองทุนบำเหน็จบำนาญของแคนาดาจะเข้ามาซื้อส่วนหนึ่งของธุรกิจของ Springer ไป เขาขายส่วนหนึ่งของธุรกิจ Springer และส่วนนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนของธุรกิจซึ่งมีชื่อใน category การทำธุรกิจซึ่งเรียกว่า classified แปลเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นโฆษณา นะเพราะฉะนั้น classified section ของธุรกิจของเครือ Springer ทั้งหมดจะไปอยู่ภายใต้ KKR ซึ่งเป็นบริษัทกองทุนซึ่งค่อนข้างใหญ่นะใหญ่มาก เอาจริงๆบริษัทเนี้ยซึ่งมีชื่อโดยรวมว่า Axel Springer เนี่ยนะฮะเขาออกจากตลาดหุ้นตั้งแต่ปี 2020 แล้วก็กลายเป็นบริษัทส่วนตัวของครอบครัวไปแล้ว Financial Times นะฮะซึ่งก็เป็นสื่อใหญ่อีกสื่อหนึ่งในอังกฤษเนี่ยเขารายงานว่ามูลค่าของบริษัท Axel Springer เนี่ยมันสูงถึงประมาณ 13.5 พันล้านยูโรหรือประมาณ 15,000 ล้านดอลลาร์คือสื่อในเมืองนอกเนี่ยนะฮะมันรวยฮะสื่อในไทยส่วนใหญ่จนนะฮะไอ้ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จนจนเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขารวยมาจากธุรกิจอื่นแล้วก็เหลือเงินมาทำสื่อเพื่ออิทธิพลทางการเมืองหรือบางทีทำเพราะว่าเป็นคนดีแล้วก็อยากให้สังคมมีประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นมันก็มี2แบบแต่ว่าเอาง่ายคือว่าตอนนี้ธุรกิจที่เป็นสื่อสารมวลชนที่เป็นธุรกิจข่าวเนี่ยจะไม่ถูกแยกไปที่ KKR แต่ว่าจะอยู่ในร่มเงาของธุรกิจครอบครัวของ Friede Springer เอง Axel Springer เนี่ยนะฮะก่อตั้งในปี 1946 นะฮะแล้วปัจจุบันไม่ได้เป็นเจ้าของแค่หนังสือพิมพ์ Bild นะฮะซึ่งหนังสือพิมพ์ Bild เนี่ยถูกมองว่าเป็น right wing tabloid แต่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นจริงๆแล้วเนื้อหาข่าวมันก็เป็นข่าวจริงมันไม่ใช่ right wing tabloid ขนาด The Sun นะอะไรเงี้ยนะฮะ คือมันเป็นข่าวจริงแหละแต่ว่ามันข่าวอื้อฉาว แล้วมันแบบไม่เกรงกลัวอำนาจใดๆอะไรเงี้ยนี่คือ Bild มันก็เลยโดนเซ็นเซอร์บ่อยนะฮะในประเทศอื่น Daily Circulation เนี่ยขายได้ประมาณ 1 ล้านเล่มนะฮะ1ล้านฉบับ แล้วก็กลุ่มเนี้ยไปซื้อ Politico ด้วยเนี่ยข่าวใหญ่ที่เคยไปซื้อ Politico Politico สื่อซึ่งเชียร์พรรคเดโมแครตในสหรัฐเนี่ยนะฮะ Politico เป็นสื่อการเมืองซึ่งมีอิทธิพลในสหรัฐเชียร์พรรคเดโมแครตเชียร์คามาลาอย่างออกนอกหน้าเลยรอบนี้เนี่ย Politico เนี่ยรายงานข่าวเนี่ยคอการเมืองตามหมดรวมทั้งผม บริษัทซึ่งเข้าไปซื้อหุ้นในบริษัทสื่อมวลชน Politico เนี่ยใช้เงินไป 1,000 ล้านดอลลาร์ บริษัทนั้นก็คือ Axel Springer นะฮะคราวนี้เมื่อกี้ผมฉายภาพให้เห็นว่าเขาแบ่งธุรกิจ Classify ไปอยู่ในเครือของ KKR แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วไอตัว Politico และตัว Bild เนี่ยยังอยู่กับตัวผู้หญิงซึ่งเป็นอภิมหาเศรษฐีนะครับ แต่ว่าผู้หญิงซึ่งเป็นอภิมหาเศรษฐีคนนี้เนี่ยเธอจะค่อยๆ ปล่อยให้อีกคนหนึ่งซึ่งเป็น CEO ขึ้นมาบริหารแทนเธอ เพราะเธอก็เริ่มอายุมากแล้ว คนคนนั้นคือดอฟเนอร์นะฮะโอเค CEO Matthias Döpfner ซึ่งเป็นคนซึ่งได้รับความไว้วางใจโดยเศรษฐีฟรีเดสปริงเกอร์ฟรีเดได้มรดกมาจากสามี ในวันนี้มอบอำนาจในการบริหารให้กับ CEO ซึ่งเธอไว้วางใจ ซึ่งมีชื่อว่า Matthias Döpfner แล้วเอาง่ายๆคือทั้งหมดนี้มีความหมายเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์เยอรมัน Bild และเป็นเจ้าของสื่อการเมืองทรงอิทธิพลในสหรัฐที่เชียร์พรรคเดโมแครต Politico